เมื่อน้องเฮ่มาอาบแดด สบายใจ
นอนอาบแดดเขา
เฮ้ยทำอะไรอะวัยรุ่น
เขามีไฟเขามีความสุข
ก็ไม่มีอะไรอะนุช
แดด
พอดีมาอาบแดดอะนุช มาอาบแดดนุชพอดีว่าปลามันอุดมสมบูรณ์อะนุช เลยคิดว่ากำลังจะจ้องกินอยู่นุช นุชมีอะไรป่ะนุช เปล่า แกจะบอกว่าตรงเนี้ย มันอยู่ใกล้นุชเกินไป เดี๋ยวโดนกลับจับไปแกงมันด้วยนะ โลนะ ดูดิ ไม่ต้องมาแนบลิ้นใส่หรอก เข้าใจไหมนุชนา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 นี่ น่ามีแลบลิ้นใส่หน้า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 ดูดู ดูเขาทำดูเขาทำ หน้าหน้ารู้แล้วรู้แล้ว กำลังกินกำลังนอนเลยอุดมสมบูรณ์เยอะ มียกคอให้ด้วย นุชได้ ปลามันเยอะดีนะนุช